โอเคครับเกมที่2มีการเปลี่ยนรถถังกันหรือไม่มีครับทางด้านของทีมVEVI ครับมีการเปลี่ยนนะเอา AMX 1375 นะเป็นรถถังเบานะมาแทนที่รถถังหนักครับนะเอา T29 ออกไปครับ นะ ในขณะที่ทางด้านของ RTA ครับหรือว่าขัดตาทัพครับใช้รถถังคันเดิมเลยนะไม่มีการเปลี่ยน line up ครับรถถังหนัก2คันแล้วก็รถถังเบา1คันครับมาดูกันครับนี่ว่าจะเป็นอย่างไรนะ เกมที่2ฮะ เกมนี้ถ้าเกิดว่าเสมอกันเนี่ยVEVIก็จะเข้ารอบนะด้วยคะแนนรวม2-0เพราะว่าเสมอเราก็ให้ทั้งคู่ครับเป็น1คะแนนทั้งคู่นะครับ ไปแล้วจ้ะไปแล้วจ้ะนะครับ ไทเกอร์ครับ P29 นะฮะ ไซเบอร์สเปซครับกับอดิรุตเติลฮะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเรายังไม่เห็นนะครับว่าอยู่ไหนนะครับนี่นะ ก็ยังเข็นรถถังไปครับ2คันนี้นะครับ นะฮะยังไปกันอยู่นะครับ เข็นมายังไม่เจอใครเลยนะครับ ยังไม่เจอใครครับ มากันถึงเกือบจะขึ้นบ้านแล้วนะครับผมด้านบนนะเห็นกันไวๆนะแต่ก็ยังไม่เจอใครจ้ะนะ นี่ครับมาแล้วครับเหมือนจะเล่นบุกเร็วเลยหรือเปล่านะเกมนี้ครับขัดตาทัพต้องชนะให้ได้ครับนะ นี่ครับ มาแล้วฮะ อาดูรุเตอร์ครับกับไซเบอร์สเปซครับทิ้งทีหนึ่งไว้ที่บ้านหนึ่งคันนะวิงเซโลครับเฝ้าบ้านไว้อยู่นะขึ้นมาอยู่ด้านบนตรงนี้นะฮะ แล้วก็นี่ครับมาแล้วนะขึ้นมาเหมือนจะเล่นแผ่น cap ฐานครับอ้าวแล้วเจอครับ AMX ครับนะฮะผมมา AMX 1375 นะฮะ เป็นทางด้านของไกเวอร์ครับนะครับไกเวอร์รถถังเบาครับโอ้โหแล้วมันเร็วจริงๆนะคันนี้ครับอ้อมมาด้านล่างครับแล้วตอนนี้2-1ครับ2-1ครับไซเบอร์สเปซนะฮะจะเข้าไปบวกไหมรถถังมันเร็วนะครับสำหรับคันนี้นะแล้วข้างหลังมีครับมีทางด้านของบิวหมูคุงครับดักรอ snipe อยู่นะด้านหลังครับมีไทเกอร์ครับแล้วไทเกอร์เจอไทเกอร์แล้วไซเบอร์ครับมันไล่ตามไม่ทันครับ AMX 1375 ครับอย่างเร็วครับ เนี่ยครับอ้อมมาแล้วฮะเหมือนจะพยายามจะบุกครับ ขึ้นมาครับ2คันครับแต่บุกไม่ได้นะเจอ ทางด้านของบิวหมูคุงครับ snipe อยู่แล้วก็เนี่ย AMX 1375 ครับรถถังฝรั่งเศสครับอย่างเร็วครับแล้วก็ล่องหนไปแล้วนะเจอแล้วอยู่ด้านหน้าครับแล้วจังหวะนี้ยิงไปไม่โดนครับไซเบอร์สเปซกับบิวหมูคุงครับแล้วมาดูไทเกอร์กันบ้างฮะไทเกอร์ฮะ ไทเกอร์ครับโอ้โหไทเกอร์ AMX ไฟอะไรครับและด้านหลังมีบิวหมูคุงมา snipe อยู่2-1ครับไซเบอร์สเปซต้องพยายามช่วยเพื่อนให้ได้ครับแล้วดูเหมือนว่าไกเวอร์จะเข้ามารู้ว่า reload อยู่ครับนะแล้วเรายิงตีนะครับพังไปแล้วครับเอาสักหนึ่งคันก่อนครับนี่ฮะไกเวอร์ครับต้องเล่นคันนี้ก่อนนะแล้วก็ไซเบอร์สเปซก็โดนยิงเหมือนกันครับแล้วไกเวอร์ก็เรียบร้อยครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ตายไปแล้วนะเหลืออยู่แค่2คันครับ2-1แล้วนะบิวหมูคุงครับ2-1นะแต่ว่าเลือดยังเต็มอยู่เลยในขณะที่ด้านของอนุเติลกับด้านของไซเบอร์สเปซเนี่ยเลือดเหลือคนละนิดคนละหน่อยครับนะโอ้ครับไทเกอร์กับT29ฮะแล้วทีหนึ่งดูเหมือนว่าจะเข็นรถถังขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ฮะทีหนึ่งก็มาแล้วครับไทเกอร์เข็นมาแล้วครับมันมีโขดหินอยู่ครับเนี่ยต้องอ้อมไปตีครับ ดูเหมือนว่าอานิรุตเติ้ลจะอ้อมมาตีครับแล้วรถถังเขาหันหน้ามาแล้วนะเนี่ยแล้วเพื่อนอยู่ไหนอยู่ด้านหลังครับไซเบอร์สเปซก็อ้อมครับหน้าคนหลังคนครับ นี่ครับอ้อมมาแล้วครับหน้าคนหนึ่งหลังคนหนึ่งครับแล้วนี่ฮะ snipe อยู่แล้วก็ง้างแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับ257 damage ครับแต่ว่าไม่ตายนะฮะเอาแล้วไง แล้วไซเบอร์สเปซครับมาแล้วเข้ามาด้านหลังเลยครับนะ แล้วรถถังเขาหายไปไหนนี่ก็โอ้เจอแล้วครับไซเบอร์สเปซครับเข้ามาด้านหลังจอๆแล้วก็กำลังจะยิงครับลูกนี้จะโดนไหมครับโดนครับ276 damage ครับตอนนี้บิวหมูคุงโดนลุมครับ2-1ครับซ้ายขวาเอาแล้วขอคันนี้ก่อนเลยกันไซเบอร์สเปซจะตายเลือดเหลือ91ครับไซเบอร์สเปซแล้วมีการ cap ฐานนั้นเกิดขึ้นครับเป็นทางด้านของอาริดูสครับนาริดูสครับแคนวีวีครับไป cap ฐานเนี้ยแล้วก็เรียบร้อยเหลือแค่คันเดียวครับ camping ฐานอยู่ต้องมาดูว่าทีหนึ่งคันนี้นะครับจะสามารถลดแต้ม cap ได้หรือไม่ฮะ รถถังหนัก2คันนี้ครับคงจะกลับมาไม่ทันแล้วนะดูจากเวลาครับประมาณ1นาทีนะครับแล้วก็ cap 2ครับแล้วต้องดูคนนี้ครับต้องฝากความหวังไว้ที่คนนี้เลยนะครับวิงเซโร่ครับ ตอนนี้ขัดตาทัพต้องฝากความหวังไว้ที่คนนี้ฮะวิงเซโลครับ แล้วดูเวลาการ cap นะ1นาทีกับ อีก30โอ้ไม่ต้องไปตีก็น่าจะชนะนะฮะ ห่างกัน time rate ห่างกันประมาณ20วิครับนะเพราะมัน2คันต่อ1คันนะแต่วิงเซโลก็ขอสักหนึ่งทีในการเพื่อความชัวร์นะขอไปจิ้มหน้าสักหนึ่งทีครับนะ ขอไปจิ้มหน้าสักหนึ่งทีรถมันสักทีนะมันห่างกันประมาณ20วินะครับนะฮะเพื่อความชัวร์นะขอสักหนึ่งทีนะ แล้วก็เจอเลยครับนารีดูซ่าเป็นการไฟกันระหว่าง tier หนึ่งกับ tier หนึ่งครับโอ้แล้วยิงรถไปแล้วแล้วก็นี่เรียกกันกระสุนมันสาดเข้ามากันเยอะแยะมากมายครับรีดูเจอวิงเซโลครับ1-1ครับเลือดเหลือ30กับ90ครับแล้วรีดูสครับถอยมา step ถอยครับแล้ววิงเซโลตั้งป้อมแล้วก็ล็อกแล้วก็ยิงแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหนะครับ1-1ครับมาตัดสินกันเกมสุดท้ายนะครับกับฉากที่ชื่อว่ามูโรเวนก้าครับนะ1-1ครับ มูโรเวนก้าครับ นะครับมูโรเวก้าครับมูโรเวก้านะฮะผมเรียกซะผิดเลย มูโรเวก้านะครับนี่ครับ เกมสุดท้ายครับ